ครูคะคำว่า also เนี่ยมันวางตรงไหนได้มั่งอะบางทีก็เห็นหน้ากริยาบางทีก็เห็นท้ายประโยค แล้วมันก็แปลว่าด้วยเหมือนกัน แล้วก็แปลว่านอกจากนี้ได้ด้วย ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้กันนะคะ แล้วก็มีนักเรียนถามว่า also กับ as well ต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ฉันก็อยากไปชายหาดด้วยเหมือนกันน่ะ I also want to go to the beach เห็นไหมคะ also วางหน้า want ที่เป็นกริยา I also want to go to the beach อันนี้คือหนึ่งวิธีการวางนะคะ พวกเขาสามารถเข้าร่วมประชุมได้ด้วยเหมือนกัน They can also join the meeting อันนี้เนี่ยจะอยู่หลัง modal verb ค่ะ modal verb คือ can They can also join เป็น verb หลักเห็นไหมคะ the meeting พวกเขาสามารถเข้าร่วม meeting การประชุมได้ด้วยเหมือนกัน หรือวางท้ายประโยคก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เราจำเป็นจะต้องซื้อของชำด้วยนะ We need to buy groceries also นะคะ also ไปวางข้างหลังสุดก็ได้เหมือนกันค่ะ นักเรียนน่าจะเคยเห็นคำนี้นะคะ not only จะคู่กับ but also นะคะ บางทีมันก็มีออกในข้อสอบนะคะ ถ้ามี not only แล้วอีกฝั่งที่เว้นไว้เนี่ยจะเติม but also ค่ะ ในลองแต่งประโยคนี้ดูนะคะ เขาเนี่ยไม่เพียงแค่ร้องเพลงได้เก่งนะ แต่เขายังสามารถเต้นได้ด้วยอะ He not only sings well, but he can also dance. Also วางหน้าประโยคได้ด้วยนะคะ จะแปลว่านอกจากนี้คือให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ เช่น นอกจากนี้นะ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะ Also, don't forget to bring your ID. คำว่า as well เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ แปลว่าด้วยเหมือนกัน เช่นกัน ก็ใช้เหมือนกันกับ also ค่ะ แต่ as well จะวางท้ายประโยคเท่านั้นอ่ะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่า also จะวางหน้ากริยาใช่ไหมคะ ลองตัวอย่างนี้นะ ฉันอยากจะไปชายหาดด้วยเหมือนกัน I also want to go to the beach. ทีนี้ถ้าเปลี่ยน also เป็น as well ทำไง ไว้ท้ายประโยค I want to go to the beach as well เห็นไหมฮะ ก็ย้ายมาไว้ข้างหลัง อาจจะเป็นการเล่าเสริมความค่ะ เธอก็พูดภาษาฝรั่งเศสได้ด้วยเช่นกันนะ She can speak French as well. เนี่ยค่ะ ใช้แบบนี้ ลองแต่งประโยคนี้ใช้ as well ดูนะคะ ขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็เค้กด้วยค่ะ เค้กหนึ่งชิ้น I'll have a coffee and a piece of cake as well. เพราะว่า as well จะวางหลังประโยคเท่านั้นนะคะ เวลาสั่งอาหารนะคะ จะพูดว่า I'll have แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราสั่งค่ะ I'll have a coffee and a piece of cake as well. ลองแต่งประโยคนี้พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ พวกเขาอ่ะเชิญจอนเชิญไปแล้วใช้ verb ช่องสองนะคะ เป็น invited และพวกเขาก็เชิญฉันด้วยเหมือนกัน ใช้ as well พิมพ์ไปในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวไปอ่านนะว่าใช้ถูกไหม สรุปนิดนึงนะคะ also เนี่ยมันก็สามารถวางไว้ได้หลายตำแหน่งนะคะ มีความหมายว่า ด้วยเหมือนกันหรือว่านอกจากนี้นะคะ ส่วน as well เนี่ยจะวางได้ที่เดียวค่ะ ก็คือท้ายประโยคแปลว่าเช่นกันด้วยเหมือนกัน ใช้ก็คล้ายๆกันเป็นการเสริมข้อมูลให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั่นแหละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าชอบครูหนุนนะคะ พิมพ์ชอบไว้หน่อยนะคะ <laughs> นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นความรู้ดีๆนะ ถ้าใครสนใจเรียนคอร์สภาษาอังกฤษครูหนุนก็สามารถสมัครมาได้นะคะ หรือสอบถามกันได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่างจ้ะบาย.